สวัสดีค่ะช่องยายแก้วพาม่วนเนาะ ลกเนาะค่ะ ลกข่ามา ต้ม มานึ่ง จำแจ่วจำจุ ยามแลงจังสิกะ มาหาลกเนาะข่านะคะ ข่ากำลังออกกำลังปรุง อันนี้ก็ผักคะเนาะ ผักชะอมอันนี้ก็ได้ พงยอดประสาน ไม่ได้มาตัด ออกไปขาย อันนี้ก็ปลูกมาอันนี้ไว้ไม่ค่อยได้มาหดมัน ฝนก็มีตกห่ำ อืม อ้าวคุณลูกหยาบแต่ละไม่ นี่ หลายอยู่ ยอดผักคะก็หลาย คุณนะ นอกคาก็หลายกำลังออก คุณนะ ต้นยางปีเดียวก็ใหญ่ได้ต้นไม้ยางก็ได้ ปีเดียวได้นี่นะ คันเราได้หดได้บำรุงเนี่ยก็งามไว้ โอ้ยงัวมากัดหมดอันนี้ก็ได้ ใบกล้วย นี่ก็จะได้กิน หมากกินหมากกล้วยสุกละ เอาต้นอันนี้มาปลูกเนาะ จะได้มาซับ หญ้าซับขาเลาะนี่อยู่ นี่ใหญ่แล้วนี่ ต้น จามจุรี ต้นอิหยังก็ต้นสำสา บ้านเราเอิ้นว่าต้นสำสาเนาะพี่น้อง บางเทื่ออยากได้ใบได้หยังมันลดหาอึดแท้ ได้ใบไปบ่มกล้วยบ่มหยังนะ นี่อันนี้ก็ตึงนะแล้วนี่ โอ้ยต้นอันนี้ค่อยไม่ได้หดมัน ต้นอัน ชมพูพันทิพย์ <laughs> คือบ่ได้ใบจักใบละ โอ้โห ปะไว้ปีที่สามเลยได้เนี่ยนะ คือบ่เห็นมีเนาะดอกกันสิออกอยู่บ่เนาะ ถ้าเบิ่ง <laughs> ฝนตกห่ำแล้วจะเป็นจั่งใด ลกนอกขาซะก่อน ลกขาก่อน มื้อแกงมื้อต้ม ฝนก็หากะตกเทื่อเดียว มันก็เลยบ่อยาก อันนั้นปานใด พืชพันธุ์ธัญญาหารก็ได้ แต่กี้แต่เก่าจะพากันไปหา ลกอยู่เลาะหน้าบะเนาะ หน้าปะหน้าบะปะแดง หน้าบะปะแดงนะลุงจุงเนาะ หน้าเขาไอ้ปอง โอ้ยมันล่ะ เลาะบะนะคักแท้ได้ เลาะบ้านหั่นละไม่ได้ไกลไปเลย คู่มื้อนี้เพิ่นก็มาหาปลูกน้ำให้น้ำนาแล้วพอได้อยากได้กิน บ้านนี้หน้า เพิ่นก็ปั่นทะลุหลานเพิ่นเพิ่นก็แปลนหมดแล้วเด้ แต่เก่าจักหน่อไม้จักไปเลยไปหากินอยู่นา ปลาแดงหั่นละนาลุงจุงหั่นแหละ แต่สมัย ยังน้อยยัง เป็นแม่ลูกอ่อนจังสิละ ลูกยังน้อย คู่มื้อนี้ลูกหลานเขาใหญ่หมดแล้วก็ เอ็ดแปนหมดแล้วเด้ เพิ่นก็ปั่นทะลุหลานเพิ่นละ เฮาก็มาปลูกกินบาดนี้ เออ หน้าเพิ่นหน้ามันหลายแล้วเด้บัดนี้ ฝนมันก็ มันก็ตกเทื่อเดียวมันก็เลย มีอยู่ปะเลอ แต่ก็พอได้กินอยู่มีอึดกิน หลายอยู่ ได้หลายอยู่พี่น้อง เก็บเสื้อถุง อันนั้นมันนี่กับป้าเนาะค่ะทั้งหมดละ <laughs> หลายอยู่ แต่สามมื้อนี่ก็ พืชลืดแล้วนี่ กำลังเหาะกำลัง อันนี้หลาย นี่นี่ก็หลายแล้วนี่ โจมนี่ก็บักใหญ่ ปอกบาทนี่ เยอะละ ตรงไห้ตรงนากับพุ่นเปิ้นหว่านเข้าหว่าน เผื่อแล้ว ไถนาหว่านเข้าละ นี่แหละคือชีวิตชาวนาเนาะค่ะเนาะ ชีวิตชาวนา หากินตามทงให้ทงนาไปท่านี้ละ น้ำแกงมากับป่าลง ห้อยลงหนองกะ ตึกกระดุง พี่น้องเอ้ย นี่ปลาหนอคา สำหรับคลิปนี้กะ เอาไว้ทำนี้ก่อน เนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ยายแก้วด้วย ป่ายางก็เคี้ยวชะอุ่มละ จากใบมันหล่น เหลืองเอยเตยแบบนี้ก็เขียวละงามละคุณ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ยายแก้วด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ